เฉพาะเพียงลมหายใจเข้าออกเท่านั้นน่ะ จะตายหรือจะอยู่นั่น บัณฑิตทั้งหลายท่านไม่สงสัย ท่านไม่สนใจ ท่านสนใจว่ากิจอันใดที่ดีรีบทำ นี่บัณฑิตทั้งหลายท่านสนใจในในเรื่องนี้ ท่านไม่ได้ขอว่าขอให้ชีวิตของเราอยู่เท่านั้นนานเท่านี้ ให้เป็นอย่างนั้นเถิด ท่านไม่ขอ แต่ท่านว่าเมื่อชีวิตมีอยู่แล้วเราใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ ส่วนเวลานั้นท่านว่าอย่าให้หมดไปเปล่า เวลาที่ผ่านไปเปล่า อันนั้นบัณฑิตทั้งหลาย ท่านย่อมพิจารณา อย่าให้เปล่าอย่างนั้น เวลาที่หมดไปเปล่านั้นควรใช้ เวลานั้นให้เกิดประโยชน์ ให้ได้ฝึกฝนได้การอบรมจิตใจของเราให้ดี จิตใจของเราที่ได้รับการอบรมไว้ดีแล้วมันไม่ได้ล่วงไปตามกาลตามเวลา ย่อมมัน เก็บความดีนั้นไว้ เพื่อต้องการผลิตผลคือความสุข บุคคลที่จะมีความสุขความสมบูรณ์บริบูรณ์ได้นั้น ล้วนแต่เป็นผู้ได้สั่งสมความดีไว้ ถ้าบุคคลใด นั่งคอยแต่โชคชะตาดวงชะตาที่ดี ดลบันดาลให้มีความสุขความเจริญแล้วไม่ประกอบกิจที่ควรทำนั้น ยังไม่มีประวัติ ความเจริญ ไม่ว่าทางโลกทางธรรมล้วนแต่ได้จากการกระทำของบุคคลผู้มี ความเพียรพยายาม ที่ได้ฝึกฝนอบรมมาอันถูกต้อง แล้วทำให้เกิดประโยชน์ทั้งนั้น ไม่ว่าสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นเป็นไปเพื่อประโยชน์แล้วเกิดขึ้นจากการกระทำของบุคคล ไม่ใช่เกิดขึ้นโดยลอยๆ เมื่อเราทราบชัดเช่นนี้แล้วถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราที่มีเหลืออยู่ เท่าใดเราก็พยายาม ทำความดีเพื่อให้ได้รับความอบอุ่นใจเป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกเป็นที่พึ่ง เมื่อเราระลึกถึงความดีที่เราทำด้วยความพอใจด้วยความเลื่อมใส ที่เราทั้งหลายได้ฝึกฝนมา ก็เกิดความ อบอุ่นใจ เกิดความดีใจความฉลาด ที่เราฝึกอบรมนั้น ย่อมมี ปรากฏ ยิ่งกว่าบุคคลที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมเลย ใครฝึกฝนอบรมทางกายมากกายก็คล่องแคล่วชำนาญในการงานที่ตนได้ฝึกฝนแล้ว แม้แต่คำพูด <coughs> เพื่อให้เป็นประโยชน์แล้วเขาก็ยังมีการฝึกพูด คำพูดโดยปกติแล้วใครๆก็พูดได้ แต่สิ่งที่พูดได้โดยไม่ได้ฝึกนั้นไม่ค่อยจะมีค่า มีคุณมีประโยชน์ พูดวันยังค่ำก็เหนื่อยเปล่าๆ ส่วนคำพูดของบุคคลที่ฝึกอบรมดีแล้วเป็นคำพูดที่มีค่า แม้แต่พูดน้อยก็ยังมีคุณค่ากว่าบุคคลที่ไม่ได้ฝึกคำพูดเลื่อนลอยไปไร้สาระ นอกจากไม่ได้ประโยชน์แล้วยังกลับเป็นโทษอีก คำพูดที่ไม่ได้ตรวจตรองไม่ได้ พินิจพิจารณาไม่ได้ศึกษา ให้มั่นคง แทนที่จะได้ความสงบได้ความสุขเกิดเป็นปัญหาวุ่นวายเพราะคำพูดขึ้นมา เป็นเวรเป็นภัย ได้รับอันตรายเพราะคำพูดไม่ดีก็มี เรียกว่าโอทภัย ภัยเกิดขึ้นจาก คำพูดคือปากของคนเรา อย่างนี้ก็มีเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อเราเห็นโทษเห็นทุกข์เห็นภัยชัด ด้วยอาศัยการพินิจพิจารณาเห็นความจริงในข้อนี้ เราก็เบื่อหน่ายในการพูดเราก็เห็นทุกข์เห็นโทษ ก็ชื่อว่าเราเห็นธรรม ชื่อว่าเรารู้ธรรมเห็นธรรม เมื่อเราเห็นเป็นความจริงอย่างนี้ จิตดวงไหนที่เราต้องการโทษไม่มี มันก็ต้องตะเกียกตะกายพยายามละ สร้างความหิริ สร้างโอตตัปปะความละอายความสะดุ้งกลัวในใจขึ้นมา เพราะเราเห็นโทษ เห็นโทษเห็นภัย ตามความเป็นจริง เมื่อเราเห็นภัยในการที่ ไม่ได้ฝึกฝน เราก็ได้เห็นประโยชน์ในการฝึกฝน เรามองดูได้ประโยชน์ ก็มีมากได้จากคำพูดที่เราอบรมอย่างถูกต้อง ไม่ว่าอาจารย์ทางโลกทางธรรม สำเร็จความสุขประสบความสงบสุขความเจริญก้าวหน้าเพราะการถ่ายทอดคำพูด ในหลักวิชาการที่มีประโยชน์ได้อบรมมาแล้ว เห็นประจักษ์ต่อหน้าต่อตา ทั้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศ ข้อวัดปฏิบัติ ที่พระองค์ได้ปฏิบัติฝึกฝนอบรมมาได้รับประโยชน์ ทรงสั่งสอนเวไนยชน นิกรทั้งหลาย ด้วยพระวาจาที่มีคุณค่าอันสูง ที่เราเรียกว่าพระธรรมวินัย ในบทที่ว่าสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงหรือกล่าวไว้ดีแล้ว นี่ ท่านกล่าวด้วยพระวาจา มีคุณมีค่ามีประโยชน์ที่เราทั้งหลายเคารพกราบไหว้ ได้มาเป็นที่พึ่ง ปฏิบัติตาม ได้รับความสงบได้รับความสุข ได้ยึดมั่นเป็นหลักดำเนิน การบริหารคุ้มครองจิตใจของเรา อันเป็นชีวิตประจำวัน ได้รับความปลอดภัยมาตามลำดับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นทั้งคุณทั้งโทษแล้วก็ชื่อว่าเราเห็นธรรมรู้ธรรมจาก เราทั้งหลายได้นำมาฝึกหัดอบรม อย่างแจ้งชัดในจิตในใจ ที่มีอยู่ในตัวของเรา ไม่ได้เห็นที่อื่น ความสุขที่เราปฏิบัติดำเนินมา อย่างถูกต้อง ก็ปรากฏแจ้งชัดขึ้นเป็นผลงานจากการ ศึกษาและปฏิบัติอย่างถูกต้อง เราสอดส่องดูที่จิตใจของเรา ถ้าเราได้รับการฝึกฝนในการคิดนึกอีกยิ่งจะเป็นความมั่นคงในชีวิต เพราะกายและวาจาเป็นแต่เพียงกิริยาของจิตที่แสดงออกมา สู่โลกภายนอก ส่วนแสดง กิริยาให้ปรากฏขึ้นภายในนั่นถึงแม้ว่าทางกายจะไม่แสดงไม่กระทำ ทางปากจะไม่พูด แต่ส่วนกรรมทางมโนเรารู้ <coughs> ทั้ง เหตุทั้งผล มันทุกข์ในจิตในใจซึ่งใครไม่สามารถที่จะรู้นอกจากตัวของเราเอง หรือในส่วนดีที่มีความสุขโสมนัสในจิตในใจเบิกบานในจิตในใจ เราเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นแจ้งประจักษ์ เพราะฉะนั้นใจถ้าได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้อง ใจก็มีคุณค่าอันสูงมีประโยชน์อย่างสำคัญยิ่ง ถ้าเรารักษาจิตใจของเราดีแล้วส่วนกายวาจา มันก็ไม่ไปนอกเหนือขอบเขต ดุลพินิจทางจิตใจ ที่บงการใช้ให้มีกิริยาออกมา <coughs> เหมือนกับท่านกล่าวว่าเมื่อใจดีแล้วภาสติวากโรติวา การกล่าวอยู่ก็ดีการกระทำทางกายก็ดีทางกล่าววาจาก็ดี เมื่อใจมันดีแล้ว การกล่าวก็เป็นการกล่าวที่ดีการกระทำก็เป็นการกระทำที่ดี เมื่อใจไม่ดีแล้วภาสติวากโรติวา ทำอยู่หรือกล่าวอยู่ก็ดีล้วนแต่กล่าวสิ่งที่ไม่ดีทำอยู่ ในทางแสดงออกมาทางไม่ดี ความไม่ดีที่แสดงออกมานั้นกลายเป็นกรรมติดตาม เหมือนกับเงาติดตามบุคคลไปที่ไหนก็ตามไป หรือท่านเปรียบอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนล้อเกวียนที่หมุนไปตามรอยรอย โคที่ลากเกวียนไปฉะนั้น นี่ ไม่ใช่ว่าคิดไม่ดีแล้วความไม่ดีนั้น มันหมดไปตามกาลเวลา มันติดตามไปอันนี้สำคัญ บัณฑิตท่านเห็นชัด แต่คนผู้หลงมัวเมาไม่เห็นว่ากรรมใดติดตามเลย ทำชั่วไปแล้ว ถ้าทางโลกไม่รู้ไม่เห็นความชั่วนั้นก็ไม่บังเกิดเข้าใจอย่างนั้นจึงพยายามทำชั่วแล้วก็ปกปิดความชั่ว ของตัวเองนึกว่าความปลอดภัย ไม่มีใครรู้ใครเห็น ถึงอย่างไรก็ตาม ใครไม่เห็น แต่ธรรม ต้องเห็น เป็นพยานหลักฐาน เพราะธรรมนั้น ให้ความเที่ยงแท้ มั่นคง บุคคลทำดีก็ย่อมความดีนั่น ธรรมต้องรู้เห็นความดีของบุคคลนั้น บุคคลทำชั่วธรรมย่อมรู้เห็นความชั่วของบุคคลนั้น ความรู้เห็นติดตามไปตลอด ธรรมก็คืออารมณ์ในจิตที่มีอยู่ประจำจิตของบุคคลที่ทำความไม่ดี บางทีอาจจะหลงลืมเป็นครั้งคราวแต่เมื่อประสบเหมาะมันก็โผล่ออกมาทำให้เศร้าใจทุกข์ใจ บางทีเราไป เราเคยทำไม่ดีกับสถานที่ใดเรื่องอันใดบุคคลใด เมื่อได้ยินใครพูดถึงคนอื่นเรื่องบุคคลอย่างนั้นอย่างนั้น ก็สะดุ้งถึงตัวตนเองที่เคยกระทำไม่ดีมา มันออกหน้าออกตาขึ้นมาไม่หลงไม่ลืม ยิ่งใกล้จะตายและความไม่ดีมาทำให้ เศร้าใจทุกข์ใจ ระลึกหาที่พึ่งอย่างดีไม่มี เพราะเหตุใด เพราะคน ไม่มีปัญญาเหล่านั้น นึกว่ากรรมที่ตนกระทำไม่ไม่มีผล ไม่ได้ติดตามมา แต่เวลาชีวิตสุดท้าย ที่เขาพึ่งอะไรไม่ได้ แต่ก่อนนึกว่าเขาพึ่งบ้าน ข้าวน้ำอาหารบ้านช่อง ข้าวของ เขาพึ่งได้ แต่ชีวิตสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นพึ่งไม่ได้สักอย่าง ได้รับความทุกข์ ได้รับความวุ่นวายได้รับความเศร้าใจระลึกถึงความดีพอได้สงบใจ เขาก็ไม่ระลึกไม่ได้เพราะเขาไม่เคยทำ ผลที่สุดเขาก็ละโลกไปโดยความเศร้าใจทุกข์ใจอันนั้น ทุกข์นั่นก็ตามเผดเผาเขาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ มีภพมีชาติตามลำดับ เขาไม่มีอะไรยึดเขาก็มีพระธรรมนั่น อันเป็นอกุศลที่เรากระทำไว้ นั่นแหละเป็นที่พึ่งของเราเรียกว่ากรรมเป็นที่พึ่งอาศัย คือกรรมชั่วมาทำแล้วก็ ความชั่วนั่นเองเป็นที่พึ่งอาศัยของบุคคลผู้ทำผิด เมื่อเขาได้อาศัยสิ่งเหล่านั้น เขาก็ย่อมมีกรรมเป็นกำเนิดคือไปเกิดในที่ชั่ว เป็นเผ่าพันธุ์ในทางชั่วต่อไปเป็นพวกพ้องต่อไป อันนี้เป็นหลักธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงแสดงไว้ให้เรา ศึกษาพิจารณา ให้เห็นชัดขึ้นในจิตใจของเรา เพื่อจะได้ละสิ่งที่ไม่ดีที่เป็นทุกข์เป็นโทษเรียกว่าความชั่วหรือเรียกว่าบาป ถ้าเรายังละไม่ได้ ก็แปลว่าจิตใจของเรายังไม่ยอมรับ ต้องพินิจพิจารณาแล้วพิจารณาอีก จนกว่าจิตของเรายอมรับยอมเลิกยอมละสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องปฏิบัติพิจารณาสร้างปัญญาเครื่องสอดส่อง ให้ผ่องใสบริสุทธิ์หมดจดเห็นชัดให้มันยิ่งขึ้นกว่าปัจจุบัน เราเห็นความจริงที่เกิดขึ้นจากการกระทำ ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไว้แล้วในเรื่องกรรม ว่าเป็นของของตน เมื่อบุคคลผู้ใดทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป บุคคลผู้นั้นจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น ถ้าเราก็เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นถ้าคนอื่นใครทำก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น อันนี้เป็นคำ ที่พระองค์ทรงตรัส ไว้ในสวากขาตธรรมที่พระองค์กล่าวดีแล้วไม่ใช่กล่าวเลวไหล ไม่ใช่กล่าวหลอกลวงให้คนหลงเชื่อมัวเมา พระองค์กล่าวด้วยพระเมตตามหากรุณาธิคุณ ต่อปวงชนเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ผู้เมาประมาทลุ่มหลงไม่ได้ศึกษาไม่ได้ใกล้ชิดธรรม ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังธรรมของ บัณฑิตมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ไม่ได้จดจำธรรมของบัณฑิตที่ได้ยินได้ฟังแล้ว ไม่ได้นำไปพินิจพิจารณาธรรมที่ได้ยินได้ฟังแล้วเหล่านั้น ให้ เกิดความเข้าใจ อันมั่นคงในธรรมนั้นนั่น แล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติ ตามธรรมที่บัณฑิตเหล่านั้น พาประพฤติปฏิบัติมา มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นช่องทาง ให้ผู้ที่ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้ปฏิบัติตาม เป็นคน ไม่รู้ธรรมเห็นธรรมเรียกว่าคนมืด เมื่อมีความไม่รู้ธรรมความ ไม่เห็นธรรมในทางธรรมแล้ว ปัจจัยอาการจากความไม่รู้ ที่อาศัยเกิดผลให้ได้รับทุกข์ เหมือนกับพระองค์ทรงแสดงในปฏิจจสมุปบาท เมื่อถูกอวิชชาคือความไม่รู้เป็นเครื่องปกปิดสกัดกั้น ไม่ให้จิตใจ ให้รู้ธรรมเห็นธรรมอันเป็นสภาพความเป็นจริงแล้ว เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร ความปรุงความแต่ง คำว่าสังขารนั้นมันเป็นนามธรรมในขันธ์ห้า มันเป็นธาตุรู้ แต่มันก็รู้ปรุงแต่งรู้หลง เป็นเจตสิกธรรมอาศัย มโนวิญญาณอาศัยจิตวิญญาณ เป็นธาตุรู้เหมือนกันไม่ใช่ว่าสังขารมันไม่รู้ สังขารอวิชชา วิญญาณก็วิญญาณของอวิชชา ไม่ใช่วิญญาณของความฉลาด ถึงแม้ว่ารู้ก็รู้ของอวิชชา อยู่ในขอบเขต นามก็นามของอวิชชารูปก็รูปของอวิชชา รูปธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมก็อวิชชาเป็นผู้ประชุมแต่ง เกิดขึ้นจากอวิชชาแต่งขึ้นมา ให้คนทั้งหลายเข้าใจผิด ด้วยอำนาจอวิชชาที่ เข้าใจว่ารูปนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เป็นหญิงเป็นชาย เข้าใจว่านาม ผัสโสเวทนาสัญญาเป็นตัวเป็นตน จึงนามของอวิชชา รูปของอวิชชา แล้วก็เป็นปัจจัย อวิชชาน่ะ ของนามของรูปนั่น ให้เป็นให้มีอายตนะเครื่องต่อ เมื่อมีอายตนะแล้วก็มีผัสสะเป็นเครื่องกระทบต้อง หกประการ จากควายตนะเครื่องต่อคือตา ต่อเอารูปขึ้นมาหูต่อเอาเสียงจมูกต่อเอากลิ่นลิ้นต่อเอารส กายต่อเอาโผฏฐัพพะ ใจเอาอารมณ์เก็บไว้ดองในใจ นั่น เมื่อมีผัสสะก็มีเวทนา เมื่อกระทบถูกต้องสิ่งไหนที่ดี ก็กลายเป็นสิ่งที่ เกิดสุขโสมนัสเวทนาขึ้นมา สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ชอบก็เกิดโทมนัสหรือเกิดทุกข์ขึ้นมา สิ่งไหนที่ไม่รู้จักก็เกิดความเฉยเฉย ไม่สนใจ เป็นเวทนาขึ้นมา ถ้าเวทนาทางกายก็เป็นทุกข์เป็นสุข เวทนาทางใจก็เป็นโสมนัสโทมนัสขึ้นมา แต่สิ่งที่เป็นกลางๆกระทบแล้วก็ผ่านไปผ่านไปไม่ได้รับสนใจเป็นอุเบกขาเวทนาเฉยขึ้นมา เมื่อมีเวทนาแล้วก็มีตัณหาถ้าทุกข์ก็มีความอยาก ดิ้นรนเกิดขึ้น ถ้าความสุขก็มีความอยากด้วยความปรารถนาดิ้นรนต้องการให้มัน ได้มากๆเกิดความโลภขึ้นมา ถ้าทุกขเวทนาเกิดความเครียดแค้น เป็นโทสะ สร้างกรรมเป็นอกุศลขึ้นมา นี่ เป็นปัจจัยอาการ เมื่อมีตัณหาแล้วก็ ถ้าได้ความสุขก็ยึดมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเราได้เรามีขึ้นมา เป็นทุกข์ก็มี อุปทานยึดมั่นว่าเราทุกข์ เรามีทุกข์กลายเป็นภพเป็นชาติ มีทุกข์มีเวรมีภัยขึ้นมา ก็เป็นภโว ปัจจัยให้เกิดภพ เมื่อมีภพปรากฏขึ้นมาความเป็นความมี ขึ้นมา ก็เป็นชาติความเกิด เมื่อเกิดมาแล้วก็เป็นปัจจัยมีความแก่ชราคร่ำครา อันนี้เป็นเรื่องของ ธาตุรูปธาตุให้ปรากฏ เมื่อชราแล้ว มีเจ็บไข้ได้ป่วยมีทุกข์ขึ้นมา มีมรณะ เมื่อมีมรณะแล้ว มรณะก็เป็นมรณะของอวิชชาชาติก็เป็นชาติของอวิชชา แล้วมันก็กลับเปลี่ยนเป็นสังขารวิญญาณนามรูปของอวิชชาหมุนเวียนก็ไม่มีที่สิ้นที่สุดในขอบเขตของจักรวาลอวิชชา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย เพื่อจะลิดลอดออกจากจักรวาล ห้วงอวิชชานี้ได้ จะต้องเป็นผู้ที่ศึกษาในธรรมของบัณฑิต ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อทำลายอวิชชา ด้วยการปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในสมาธิอยู่ในปัญญา อบรมกายวาจาของเรา ให้มั่นคง เพื่อจะได้ยึดเป็นที่พึ่ง ถ้าเราไม่มีเครื่องยึดแล้วมันก็ภัยอันตรายรอบด้าน เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าว โดยสัจวาจาว่าที่พึ่งของเรายังไม่มี อย่างอื่นไม่มีเลย นัตถิปฏิเสธไม่มีเลย พุทโธเมคือพระพุทธเจ้า สรณังวรังเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ ไม่มีสิ่งใดจะมาเทียบ ธัมโมเมสรณังวรังพระธรรมเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ สังโฆเมสรณังวรังพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ คำกล่าวเหล่านี้อ้างว่าเอเตนะสัจวัจเจนะเป็นสัจวาจา ถ้าใครได้ถึงสัจจะความจริงในข้อนี้เห็นประจักษ์ได้กล่าวอย่างนี้ออกจากจิตใจอาศัยการปฏิบัติเห็นประจักษ์ในจิตในใจแล้ว เมื่อความสุขย่อมปรากฏขึ้นมา ความสวัสดีความปลอดภัย ย่อมมีขึ้นอย่างโหตุสัพพทา โสทิเมคือความสวัสดีนั่นเอง ย่อมมี แก่ ผู้ปฏิบัติ นี่เป็นสัจวาจา ที่ท่านท่านทรง